ธนบัตรแบบพิเศษ50สตางค์รัชกาลที่8แก้ราคารุ่นไทยถีบหรือรุ่นนายเล้งท่าฉาง ธนบัตรฉบับนี้นะครับรุ่นนี้ จัดพิมพ์โดยประเทศญี่ปุ่นพ.ศ. 2489 สภาพอย่างนี้นะครับผ่านใช้ ประวัติของธนบัตรแบบคร่าวๆนะครับของรุ่นนี้ในระหว่างสงครามโลกครั้งที่2รัฐบาลไทยได้มอบให้ ประเทศญี่ปุ่นพิมพ์ธนบัตรให้นะครับเนื่องจากเป็นช่วงสงครามไม่สามารถให้ประเทศอื่นๆช่วยพิมพ์ธนบัตรได้แต่เนื่องจากการขนส่งระหว่าง ประเทศญี่ปุ่นมา ที่กรุงเทพยากลำบากนะครับจากการที่ประเทศญี่ปุ่นได้ยึดเกาะชวาประเทศอินโดนีเซีย พบว่ามีโรง ผลิตธนบัตรที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ได้สร้างไว้นะครับญี่ปุ่นจึงใช้โรงงานนั้นในการผลิตขึ้นมาให้ ธนบัตรรุ่นนี้นะครับ พิมพ์ตามแบบธนบัตร10บาทแบบที่5โดยวัสดุที่ใช้พิมพ์มีคุณภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่ และไม่ได้พิมพ์ หมายเลขกำกับและก็ลายเซ็นถ้าเป็นฉบับตัวจริงนะครับที่ยังไม่มีการแก้ราคาหมายเลขกับลายเซ็นนี้ก็จะไม่มีนะครับ ก็ลำเลียงมาทางรถไฟนะครับในระหว่างที่ขบวนรถไฟผ่านสถานีบางน้ำจืด จะไปสถานีท่าฉางของ จังหวัดสุราษฎร์ธานีก็จะมีขบวนการไทยถีบนะครับโหนโตลงมาจากหลังคาเปิดประตูตู้รถไฟ แล้วก็ถีบลังกระดาษที่อยู่ในตู้ออกมาทั้งหมดนะครับหมดจนหมดตู้ก่อนขบวนจะเข้าสู่สถานีท่าฉาง เมื่อผู้ติดตามหรือว่าผู้ชาวบ้านนะครับมาเปิดดูก็พบว่าข้างในบรรจุธนบัตร ชนิดราคา5บาท10บาท20บาทและ100บาท เหตุเกิดนะครับเมื่อวันที่24สิงหาคมพ.ศ. 2488 ซึ่งชาวบ้านเรียกธนบัตรรุ่นนี้ว่าธนบัตรไทยถีบหรือธนบัตรรุ่นนายเล้งท่าฉาง เพราะปลอมลายมือของนายเล้งศรีสมวงศ์ ซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังในขณะนั้นนะครับส่วนท่าฉาง เป็นชื่อสถานที่ที่คนร้ายถีบธนบัตรลงมา รวมเป็นจำนวนเงินมูลค่าทั้งหมด 8,146,800 บาท เมื่อรัฐบาลนะครับได้รับธนบัตรและเตรียมจะประกาศออกใช้พบว่า มีธนบัตรรุ่นนี้ใช้หมุนเวียนอยู่ก่อนแล้ว รัฐบาลจึงไม่ได้ประกาศออกใช้ทำให้ธนบัตรแบบดังกล่าวไม่ถูกต้องตามกฎหมาย นะครับ ภายหลังจากที่ หมดสงครามนะครับ รัฐบาลขาดแคลนธนบัตรอย่างหนัก จึงได้นำธนบัตรชนิดราคา 10 บาท มาแก้ไขราคานะครับ โดยปั๊มตาราคา 50 สตางค์ตรงนี้นะครับ ทั้งสองด้าน ทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลัง ธนบัตร 50 สตางค์ที่มีการแก้ราคานะครับ ประกาศใช้เมื่อวันที่ 30 มีนาคม พ.ศ. 2489 ขนาดของธนบัตรรุ่นนี้นะครับ อยู่ที่ความกว้างอยู่ที่ 8.5 เซนติเมตร ส่วนความยาวนะครับอยู่ที่ 14.50 เซนติเมตร มาดูที่ฝั่งด้านหน้าของธนบัตรนะครับ ด้านหน้ามีพระบรมสายาสาธิสลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่ 8 ทรงเครื่องแบบจักรีอยู่ด้านขวา ส่วนด้านซ้ายฝั่งนี้นะครับ เป็นซุ้มยอดมงกุฎวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ตรงกลางนะครับจะเป็นลายเฟืองอยู่บนพื้นหลังของคำว่ารัฐบาลไทย ส่วนเบื้องบนนะครับจะเป็นรูปพระครุฑผ่า แล้วก็มุมด้านล่างนะครับ ฝั่งด้านขวาก็จะเป็นรูปช้างอัยพจน์ มาดูที่ด้านหลังของธนบัตรนะครับ ด้านหลังของธนบัตรตรงกลางนะครับ มีวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังอยู่ในกรอบล้อมรอบด้วยลายเฟืองนะครับ อันนี้ก็จะมีการพิมพ์แก้จาก 10 บาทเป็น 50 สตางค์นะครับ แล้วก็มีการพิมพ์ข้อความแจ้งโทษ การปลอมแปลงธนบัตรไว้ตรงด้านล่างตรงนี้นะครับของธนบัตร ธนบัตรรุ่นนี้มีการเปลี่ยนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เป็นพระยาศรีวิสารวาจานะครับ เมื่อพ.ศ. 2489 อันนี้ก็จะเป็นธนบัตรรุ่นพิเศษ แก้ราคานะครับ 50 สตางค์สภาพเก่าเก็บหรือมีรอยกันในนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณหลักร้อย แต่ว่าถ้าเป็นสภาพ UNC ไม่ผ่านการใช้งาน อันนี้ราคาก็จะตกอยู่ประมาณ 2,000 ขึ้น อันนี้อยู่ที่สภาพการใช้งาน แต่ถ้าเป็นรุ่นที่ไม่มีคำว่าแก้ราคา อันนี้ราคาจะแพงขึ้นไปอีกนะครับ ไม่มีปั๊ม 50 สตางค์ตรงนี้ลงทับ อันนี้ราคาจะยิ่งแพงขึ้นไปอีกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลของธนบัตรแบบ 50 สตางค์ที่มีใช้ในรัชกาลที่ 8 แก้ราคารุ่นไทยถีบ หรือรุ่นนายเล้งท่าฉางที่ออกมาใช้เมื่อ 30 มีนาคม 2489 สำหรับคลิปนี้ก็จบการให้ข้อมูลแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ